เป็ดบาบารี่ ฟามเป็ดเสี่ยพ๊อด นี่ไก่ครับเลี้ยงขายไก่บ้าน
มามาส้มสวนม่วงวันนี้เนี่ย ส้มสวนม่วง มามาส้มสวนม่วง
เงินเดือนสี่หมื่นครับเฮ็ดงานโรงงานลาออกเลยมาเลี้ยงเป็ดขายว่าซั่น เศรษฐกิจบ่ดี เป็ดก็สิได้ออกแล้วโควิดมา บ่ได้ออกเลยครับ เกียเงียครับยามแลง นี่หม้องมันไข่
ใคร
เจ้าของฟาร์มครับเสี่ยพ๊อด
ใคร ใคร
อำเภอบ้านม่วงนะครับติดต่อเสี่ยพ๊อดได้ <laughs> ได้อยากได้เป็ดเป็ดบาบาหลี เพิ่นว่า
หลายเป็นหลายแม่พันธุ์
เป็ดหลายครับแม่พันธุ์ก็มี ซื้อเครื่องมาเบาะไข่มาซั่น เพาะลูกเอาลูกขาย แม่พันธุ์ก็ขายครับ เพิ่นก็เจียเงียยามมื้อแลง เพิ่นว่าตัวกินน้ำอยู่นั่นลาบเพิ่นว่า มันจะโตงามเนาะ เจ้าของฟาร์ม
มาใหม่ห้ามึงม่วง
สวนหมกม่วงก็มีว่ะ
ม่วงนี่ความเป็ดเนาะมาเบิ่งว่าเนี่ย ผลม่วงมาเบิ่งม่วงแล้วทางเบิ่งม่วง เนี่ยมันยางเงี้ยบ่ เบิ่งม่วงน้ำ
พันธุ์หมกม่วงก็มีครับดกครับ
อืม อันนี้ฟาร์มเป็ด
ปลูกในฟาร์มเป็ดนะครับ
ถ้าเบิ่งมาเบิ่งหน่วยใหญ่
ไร่เดียวเฮ็ดได้ซุอย่างครับนั่นสระปลาก็มี
เบิ่งมานี่
นี่ครับของแท้ แม่นบักม่วงยังดอกนี่
มาเบิ่ง มาเบิ่งมาเบิ่งเลยนี่ โอ้โห หน่วยยิงครับวะ
ป๊าด
ม่วง ให้จะได้พัน อย่างเงี้ย
อยากได้พันธุ์ก็ติดต่อเพิ่นได้ครับ พันธุ์บักม่วงบักม่วงยักษ์